พี่คิดดูนะระหว่างแบบสวยกับรวยอ่ะสวยกับรวยสองอย่างนะ พี่เป็นอาร์มี่มานานแล้ว บอกสิ สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับรายการเราอีกแล้วนะผมกับรายการ
EP แรก
อ๋อเหรอ
เออ
โทษอันนี้เป็นรายการแบบเราจะไปสำโรงฮะ สำลีฮะ สำเพ็งฮะ
สัมภาษณ์ ถูกแล้ว
ถูกแล้วเราจะไปสัมภาษณ์คนสมัยนี้ว่าแบบคือมีคำถาม request มาเยอะมากเลยนะครับผม
ใคร request
ผม request เองเป็นคำถามแบบจริงจังมากเลยนะครับผมไปรอชมเลยดีกว่านะฮะ อุ้ย คนนั้นน่ารักนี่เดี๋ยวเว้น เดี๋ยวไปถามเลย สวัสดีครับ อันนี้มาชื่ออะไรครับผม
ชื่อกวาง
ชื่อกวางใช่ไหมครับ ผมมีคำถามแบบคนเขาถามมาเยอะมากว่าแบบระหว่างแบบ ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ต้มเนี่ย คุณเป็นใคร คุณบอกผมมา เราเล่นอันนี้ผมถามจริงนะผมถามจริงระหว่างเบนซ์กับ BM เนี่ย คุณกินข้าวมาเมื่อไหร่
อะไรเนี่ย
แกล้งเลยเจอผมแกล้ง ฝากช่องทางการติดต่อ
เป็น IG แล้วกันค่ะ IG กวางแล้วก็
ครับ อ่ะ จำบัญชีตัวเองไม่ได้ปิดรายการ
กวาง _KCW
เดี๋ยวอันนี้พูดชื่อรายการนะชื่อรายการเราก็คือพูดพร้อมกันนะ นี่ชื่
ยังไง
อรายการเนื้อขึ้นมาดึกชื่อ สวัสดีครับพี่ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อแบร์
ชื่อแบ
แบร์แบร์
แบหมี่พริกหมูพี่ ผมมีคำถามอันนี้จริงจังนะเพราะว่าคน request มาเยอะมากว่าแบบ ระหว่างรวยกับความสุข พี่ไปไหนมา
ตอนนี้เหรอนี่ขายของอย่างเดียวเลย
คนนี้ ของเดียวเลย
ใช่ไม่ไปไหน
ไอ้คำถามนี้คำถามนึง
เมื่อกี้กินข้าวมาด้วยเมื่อกี้
นี่หรอ
ใช่เมื่อกี้กินข้าวมา
ระหว่าง ข้าวมันไก่ทอดกับข้าวมันไก่ต้ม พี่ใส่แว่นสีอะไร
เออวันนี้ผมใส่หมวกสีแดงด้วย
ครับปลาผึ่งไง มันเป็นแนวนี้พี่
ใช่
เดี๋ยวฝากร้านแล้วก็ไอจีของพี่แล้ว
IG DI แล้วก็ S 4ตัว underscore
ครับ
SADIS
ครับผมไอจีร้านครับพี่
IG ร้าน KEM แล้วก็เลข2
ครับพี่ยอมครับ
ขอบคุณครับ
พี่ยอมครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับชื่อเล่น ชื่อยีครับอันนี้ผมขอถามแบบจริงจังนะเพราะว่าเขาถามผมมาเยอะมากว่าแบบนี้ดี มันควรเลือกอันไหนดีระหว่างอ่ะ พี่คิดดูนะระหว่างแบบสวยกับรวยอ่ะสวยกับรวยสองอย่างนะ พี่เป็นอาร์มี่มานานแล้ว เดือนเดียว อันผมขออีกคำถามได้ไหม ถามคำถามนะ ที่ว่ากุชชี่กับ Dior เนี่ย อันไหนมันมาแรง กุชชี่ belt กุชชี่ belt ขอบมากพี่ขอบมากพี่ยีใช่ไหม
ครับ
พี่ยีฝาก IG หน่อยครับ
วัสวี
บัสซุย ฝากติดตามพี่บัสซุยด้วยนะครับผม IG เดี๋ยวพี่พูดชื่อรายการของผมหน่อยพูดชื่อรายการของมันนะชื่อรายการผมชื่อ
คุณวัส
โอเค ครับพี่มันครับ สวัสดีครับอันนี้ชื่ออะไรครับชื่อเล่น
ชื่อโบ
ชื่อโบใช่ไหมครับ ผมมีคำถาม request มาเยอะมากแบบใน TikTok ผมหรือว่า IG ผมอะไรเงี้ยว่าแบบอันนี้ผมถามซีเรียสเลยนะ ระหว่าง เงิน1 ล้านเงิน1 ล้านบาทนะ กับเงิน1 ล้านบาทนะ คุณว่ามันเหลือเท่าไหร่ บอกฉันสิ คุณมาบอกฉันสิ เราเล่นนะผมรอเล่นเดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้นะครับอันนี้ช่อง YouTube ผม ได้ครับ IG นี้เดี๋ยวช่วยพูดชื่อรายการให้ผมหน่อยชื่อรายการ คือดึกคือ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อนอตตี้ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
นอตตี้ครับ
ลืมเลยเนาะ
ไม่ได้แบ่งปัน
อันนี้ผมขอถามจริงจังนะ ระหว่างผู้หญิงใส่เสื้อวง กับผู้หญิงไม่ใส่เสื้อผ้า คุณใส่เสื้อผ้าทำไม
ผมจะฉี่ไงเนี่ยอะไร
ไม่น่ามาเอายื่นเอาไว้
มาผิดรายการ
เดี๋ยวจะฝ่ายกินหน่อยครับ
อ๋อฝาก
พอแล้วครับผมเจอกัน
ร้าน ยังไม่พูดเลย ฝ่ายจีนะครับผม19นอตตี้ครับแล้วก็ TikTok ครับ
MOZNATT
เอ้ยของ TikTok 19นอตตี้ครับผมขอบคุณครับ
ไปครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่อเล่น
ชื่อน้
ชื่อน้ำมันมีคำถามในแบบ YouTube แล้วก็ใน TikTok ใน Facebook ผมนะเขา request กันมาเยอะมาก มันเป็นคำถามแบบซีเรียสมาก คือระหว่างแบบว่า คุณเห็นน้ำท่วมสมัยนี้ใช่ไหม น้ำท่วมทุ่ง กับน้ำท่วมทุ่ง ไอเนี่ย ไอเนี่ย ไม่เวอร์เลย ตาลอย เอาได้นะเดี๋ยว ระหว่างขาเนี่ย น้องว่าอะไร
ำฮะ งงว่ะ
เดี๋ยวพี่ถามจริงจังนะ จริงจังนะนี่จริงจังนะ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อ
IG NAAMSI.
เดี๋ยวช่วยพูดชื่อรายการกับพี่หน่อย ชื่อรายการเนี่ย พร้อมกันนะเรื่องครับ บูเดบาชา
ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ
ก็จบไปแล้วนะผมกับรายการ ขึ้นน้ำมาคือ
ฮะ
ขึ้นน้ำมาคือ
อะไร
กูยังคิดไม่ออกเลย เดี๋ยวเราไปเจอ EP 2เลยดีกว่านะผมกับรายการ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาค ไปครับผม